แหวนเพชรทรงโบราณ ทรงงานเก่าๆ แหวนเพชรหลุดจำนำ ตัวแหวนเป็นทองเก้าสิบนะครับ เพชรประมาณนี้ เพชรรวมประมาณเก้าสิบเก้าตังค์นะครับ ขนาดแหวนจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด วงนี้น้ำหนักรวมอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ กรัม ใส่นิ้วกลางก็ประมาณนี้นะครับ ราคาวงนี้อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท มีราคาพิเศษให้นะครับ สนใจทักแชทโทรมาได้ครับผม